พุทโธเมนาโถ
พุทโธเมนาโถ
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
ธัมโมเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สังโฆเมนาโถ
สังโฆเมนา
พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อุกาสะโอกาสะ
อุกาสะอุกาสะ
ณโอกาสบัดนี้
ณโอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอสมาทานเอา
ขอสมาทานเอา
ซึ่งพระกรรมฐาน
ซึ่งพระกรรมฐาน
ขอคณิกสมาธิ
ขออนิกสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
และวิปัสสนาญาณ
และวิปัสสนาญาณ
จงบังเกิดขึ้นมี
จงบังเกิดขึ้นมี
ในขันธสันดาน
ในขันธสันดาน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะตั้งสติ
จะตั้งสติ
กำหนดไว้
กำหนดไว้
ที่รูปนามปัจจุบัน
ที่รูปนามปัจจุบัน
เพื่อเห็นรูปนาม
เพื่อให้เห็นรูปนาม
เป็นอนิจจัง
เป็นอนิจจัง
เป็นทุกขัง
เป็นทุกขัง
เป็นอนัตตา
เป็นอนัตตา
เพื่อความเบื่อหน่าย
เพื่อความเบื่อหน่าย
เพื่อคลายกำหนัด
เพื่อคลายกำหนัด
เพื่อเห็นแจ้ง
เพื่อให้เห็นแจ้ง
ซึ่งมรรคผลนิพพาน
ซึ่งมรรคผลนิพพาน
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปเถิด
เป็นต้นไปเถิด
นั่งสมาธิกัน ดูอารมณ์ดูความคิดของตัวเอง รู้เท่าทันความคิดเท่านั้นแหละ จะได้จะได้ได้ประโยชน์ จากการที่เราเกิดมามาเป็นมนุษย์ เกิดมาเป็นผู้เป็นคนอย่างนี้เป็นต้น